ดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมาพบกับเด็กๆอีกแล้ว งานศิลปะสร้างสรรค์วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆวาดภาพรูปทรงที่ซ้อนกัน ระบายสีให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันว่ามีอะไรบ้าง มีกระดาษ A4 นะคะ สีเมจิกสีดำค่ะ สีเทียน หรือสีชอล์กก็ได้ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นทรงกลมจะเป็นแก้วก็ได้ หรือเป็นฝากระป๋องฝาขวดอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาเริ่มทำกันดีกว่านะคะ เราก็เริ่มเอาแก้วที่เป็นทรงกลมนะคะ เด็กๆวางลงบนกระดาษ A4 แล้วก็ใช้สีเมจิกสีดำ ถ้าเด็กๆไม่มีสีเมจิกสีดำ เด็กๆก็ใช้สีเทียนก็ได้นะคะ สีเทียนสีดำก็ได้นะคะ วาดรอบขอบแก้ว แล้วก็ยกขึ้น วงที่สองก็ให้ทับวงที่หนึ่งนะคะ แล้วก็วาด
รอบขอบแก้วให้ครบ อย่าให้แก้วเขยื้อนนะคะ ต่อไป วงที่3ทับลงไประหว่างวงที่1และวงที่2เราทำอย่างนี้ไปจนเต็มหน้ากระดาษนะคะ ซ้อนกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ทับกันไปเรื่อยๆ
เสร็จแล้วก็จะได้วงกลมที่ซ้อนกันประมาณนี้คุณครูเพิ่มอีกวงหนึ่งก็แล้วกันนะคะ จะได้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาลงสีกันนะคะว่าเราจะลงสีลักษณะไหนเริ่มระบายนะคะ เราจะระบายในขอบเขตที่เส้นสีดำนะคะ ไม่ให้ออกนะคะ ช่องละสี วิธีระบายของครูนุ้ยคือจะระบายขอบมันก่อน เพื่อว่าไม่ให้สีที่เราระบายหลุดออกมานะคะเวลาระบายอย่าให้ออกมานอกเส้นสีดำนะคะ เปลี่ยนสีใหม่ค่ะ ระบายให้ครบทุกช่องนะคะ แล้วก็จะได้ผลงานที่สำเร็จแล้วแบบนี้ค่ะ ผลงานเมื่อเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆเมื่อทำงานเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งผลงานให้คุณครูประจำชั้นดูนะคะ วันนี้คุณครูนุ้ยขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Yours, forever yours, my love is forever yours.